ซึ่งจะอธิบายในวันนี้ อธิบายถึงการปฏิบัติ เพราะพวกเรามีทุกผู้ปฏิบัติด้วยกันทั้งนั้น ต่างคนก็มุ่งมาปฏิบัติ การปฏิบัติเรียกว่า เป็นหนทางแห่ง ความสำเร็จมรรคผลนิพพาน การปฏิบัติจะต้องตั้งต้น เสียก่อน ต้นเริ่มที่เราจะต้องปฏิบัติ ก็ไม่มีอะไรหรอก คือตัวของเรานี่แหละ กายวาจาใจนี่แหละ ที่จะปฏิบัติ แล้วก็ปฏิบัติอะไร เมื่อได้ต้นมาแล้วได้ตัวต้นมาแล้ว จะปฏิบัติยังไง ต้องเอาใจนั่นแหละ มาพิจารณาตัวกาย ให้มันอยู่ที่กายนี้ไม่ให้มันออกจากกายนี้ จึงเรียกว่าต้น ต้นของการปฏิบัติ เราคำใช้คำภาวนา เรียกว่าพุทโธพุทโธหรือว่าอานาปานสติก็ได้ ให้ใจอยู่กับ คำอันนั้นน่ะคำไออานาปานสตินะ เรียกว่าลมหายใจเข้าออก ลมหายใจนี่ เป็นที่ตั้งของ คำภาวนา เป็นที่ตั้งของอุบายภาวนา คือลมหายใจนั้นถ้าหากมีลมหายใจอยู่ จิตมันก็อยู่กับอันนั้นแหละ ถ้าไม่มีลมหายใจมันก็ไม่มีจิต จิตมันมีตนมีตัว อาศัยคนอื่นอยู่ จึงค่อยปรากฏ ถ้าไม่มีตัวนี้เสร็จแล้ว จิตมันก็หนีไปคือตาย จะซับจะฟันด้วยประการต่างๆไม่รู้สึกทั้งนั้นเรียกว่าจิตหนีไปแล้ว ในร่างกายนั้นปวงหมด อาศัยลมแห่งเดียว ถ้าไม่มีลมแล้วก็ดับสูญ จิตก็อยู่กับลมมันแหละ จะต้องใช้คำบริกรรม ว่าอานาปานสติอานาปานสติคือลมหายใจเข้าออก นี่เป็นเบื้องต้นของการปฏิบัติ จับตรงนี้ให้ได้ซะก่อน ถ้าจับนี่ไม่ถูก เราจะทำยังไงมันก็ ไม่ได้ดีนั่นแหละ เราทำอะไรต้องจับมันถูกซะก่อน อยากจะทำเลือกทำสวนไร่นาสาโทอะไรต่างๆทุกอย่าง ต้องจับ ให้มันถูก คือจับขี้ดิน ตั้งต้นเราจะทำตรงนี้แหละอันนั้นเรียกว่าจับที่ดิน จะปลูกฝังในที่นี่แหละ เราต้องขุดต้องกดลงไปในที่นั้น เราต้องหาพืชผลมาลงในที่นั้น ต้องจับต้นให้ได้ซะก่อน บอกว่าจะทำกสิกรรม เลือกสวนไร่นาได้ก็ตามเถอะ แต่ไม่รู้จักว่าจะไปทำที่ไหน ไม่รู้จักว่าไปไปทำที่ไหนก็ไม่ทราบ ทำยังไงก็ไม่รู้เรื่อง ชั้นใด เราทำหัดสมาธิภาวนา ต้องจับต้นตรงนี้ซะก่อน คือจับที่กายนี่แหละ ไม่ได้จับอื่นไกลอะไรหรอก ง่ายนิดเดียว มันอยู่ที่ตัวของเรา ไม่ได้ไปหาจ้างหาวานใครมาช่วยทำ ทำตัวของเรานี่แหละ ตัวของเราก็มีอยู่แล้ว ขอแต่เอาคำภาวนามาใส่เถอะ เอาอานาปานสติมาใส่เท่านั้น ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าพุทโธหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เท่านั้นเอาใจมาไว้ตรงนั้น ใจเป็นของมีตนมีตัว ถ้าหากว่ามีเครื่องยึด มันก็ไม่อยู่ เอาพุทโธเอาอานาปานสติมายึดไว้ตรงนั้นให้อยู่ตรงนั้น พุทโธหายใจเข้าให้ออกพุทโธพุทโธนั้น ถ้ามันหนีจากนั้นเราก็รู้ ถ้ามันอยู่ตรงนั้นเราก็เข้าใจว่ามันอยู่ตรงนั้น มันมีตัวมีตัวเรา รู้สึก ความรู้สึกอันนั้นนะ เป็นตัวใจ เอาไว้ไหนก็ได้ เอาไว้ปลายจมูกก็ได้ เอาไว้ที่สะดือก็ได้ เอาไว้ที่ปลายเท้าก็ได้เอาไว้ที่ปลายผมก็ได้ แม้แต่ไว้ต้นไม้ที่นั่นก็ได้เหมือนกัน มันอยู่ตรงนั้นไม้นั่นก็อยู่เหมือนกัน ความรู้สึกในที่ใด นั่นแหละคือตรงคือตัวใจ ต้องจับตัวนี้ให้มั่นคง แล้วจึงจะทำสมาธิภาวนาให้ได้จึงจะทำสมาธิภาวนาลง อันนี้เรียกว่าต้นตอของภาวนา เราทำอะไรก็ตามเถอะ เราจะเรียนหนังสือก็เอา ต้องเรียนตัวมันซะก่อน จึงค่อยเรียนพยัญชนะ ตัวมันสามสิบสองตัว พยัญชนะแปด มีตัวกอขอขอเป็นต้น สระ มีแปดตัว R R E U F O นะเป็นต้น คราวนี้สระกับพยัญชนะเข้ากันได้ค่ะนี่ ผสมกันเนี่ย จึงค่อยอ่านออก จะอ่านเท่าไรอ่านไปเถอะสระพยัญชนะ สองอันเท่านั้นเข้าผสมหมดแล้ว อ่านได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวกอเป็นของสำคัญมาก ไก่ก็ใช้กอ กินก็ใช้กอ กำก็ใช้กอ ไก่ไก่อะไรใช้กอทั้งนั้น สระมันผสมมาแล้วใช้ได้หมด จิตของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราใช้กายกับใจแล้วผสมกันแล้ว ได้ร้อยแปดพันประการ ใจตัวนี้ เข้าผสมกาย จะเห็นกายอันนี้ เป็นของแปลกต่างหลายอย่างหลายเรื่อง กายนี่ ผสมมันเข้าแล้วจะเป็น เวทนาเกิดขึ้นในที่กาย จะเป็นสัญญาความจดจำก็เกิดที่กายกับใจ คือตาเห็นแล้วมันก็จำรูป อันนั้นมันแปลมันแปลสภาพไป ตาเห็นนี่ก่อนแล้วก็จำถ้าไม่เห็นมันก็ไม่จำหูได้ยินเสียง จมูกถูกกลิ่นลิ้นถูกรสอะไรต่างๆมันจำเรียกว่าสัญญา สิ่งที่พอใจไม่พอใจเรื่องที่ที่จำมันนั้น มันเป็นโทมนัส เรียกว่าไม่พอใจ เรียกว่าทุกขเวทนา ความยินดีพอใจในสิ่งนั้นเรียกว่าสุขเวทนา เหมือนกันกับตัวหนังสือนะ ผสมกันเข้าแล้วก็ไปได้ร้อยแปดเป็นประการเหมือนกัน นี่จึงว่า หนังสือตัวใหญ่หนังสือใหญ่ทีเดียว ตัวนี้ตัว ตัวของเรานี่หนังสือใหญ่ทีเดียว เรียนไปเถอะเรียนเท่าไหร่ก็ไม่จบ แต่เราเรียนนี่ทุกวันนี้ยังเรียนไม่ได้ทั้งอีก แต่เบื้องต้นก็ยังเรียนไม่ได้ พิจารณากาย ให้เป็นอสุภะปฏิกูลก็ยังไม่ได้ พิจารณากายเห็นทุกข์มันก็ไม่เห็น มันเพลินมันสนุกอยู่ที่ไหนไม่ทราบ พิจารณากายเนี่ยเห็นเป็นของแตกของตายมันก็ไม่เห็น นั่นแหละเรียกว่าเรียนไม่ถึง เรียนไม่จบ เรียนกายเป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ตนใช่ตัวมันก็ไม่ถึงสักที เรียกว่าผสมมันไม่ถูกตัว ผสมไม่ถูกตัวกันสักที อย่างเขาว่า เวียงมะม่วงกายต้นคือมะม่วงมากายต้นเวียงมากายต้นไป มะม่วงมันเป็นพุ่มเป็นต้นอยู่นะ ลูกดกดก แต่ก็เวียงค้อนใส่ไม่ถูกกลายต้นแต่เลยไม่ได้กิน อันนี้ฉันได้ ตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาก็ถือตนถือตัวล่ำไป ว่าตัวของเรา ตัวตนของเราทั้งนั้น มันแท้ที่จริงกัน ตัวเราแท้มันตรงไหน อะไรเป็นตัวเราไล่ลองดูสิ ก็ย่างเราสวดอยู่ทุกวันทุกวันนั่นนะ เกสาโลมานาขาตันตาตาโจอะไรต่างๆไล่ไปหมดอาการสามสิบสอง เกสาผมใช่ไหมตัวของเรา นั่นหรือตัวของเรา โลมาขนนาขาเล็บ ตันตาฟันตาโจหนังมังสังเนื้ออะไรต่างๆไปหมด ไม่ใช่ตัวของเรา มันเลยเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บไปเสีย ทำตัวของเราแท้ไปอยู่ไหนไม่ทราบ เรียนอย่างนี้ เรียนจำแนกแยกตัวหนังสือตัวตัวหนังสือใหญ่ตัวนี้ เรียนไม่จบไม่สิ้นสักที ท้ายแล้วก็ยังไม่จบ ยังมาเกิดใหม่อีกเรียนจบแล้วเราเกิดแล้ว ยังมาเกิดใหม่เรียกว่าเรียนไม่จบ ผู้ที่ท่านเรียนจบแล้วนั้น ท่านเห็นชัดเห็นจริง ไม่มีสิ่งสงสัยในเรื่องเหล่านี้ ท่านปล่อยวางลงไปได้ถ้าหากปล่อยวางไม่ได้ตราบใด ยังไม่จบตราบนั้น นั่นเป็นบ่อเกิด เป็นเหตุให้เกิดภพเกิดชาติคือความไม่เรียนนั่นคือเรียนไม่จบนั่นเอง ตัวของเราที่เราเรียกว่าเรา หล่อเลี้ยงทุกวัน กลัวมันจะหิวจะโหยกลัวมันจะลำบากกลากกำ เพราะมันทนทุกข์ทรมาน บำรุงบำเรอเลี้ยงดูสารพัดทุกอย่าง และในผลที่สุดนะ มันไม่ใช่ของเรา เราเลี้ยงความตาย เลี้ยงความตายเฉยนี่แหละ ตัวตายตัวนี้ วันที่สุดกับลมหายใจเขาออกคือวันที่สุด วันที่สุดคือลมหายใจเขาออกหมดเลย นอนทิ้งอยู่กับดิน มีกระลัง มีละทังว่ากระลิงกระลังเหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน นอนอยู่กับดินนั่นแหละ สิ่งทั้งปวงหมด ที่เราหามาทุก สิ่งทุกอย่าง บำรุงบำเรอ ตั้งแต่หาว่าบำรุงบำเรอตัวนี่แหละ โดยเฉพาะก็คืออาหารการกินทุกวี่ทุกวัน ผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่ม เสนาสนะที่นุ่งที่นอนที่นั่งที่นอน เภสัชคือยาแก้โรคแก้ภัย ทั้งสี่อย่างนี้เว้นไม่ได้สักคนเดียว แต่ว่า อาหารไม่ใช่เพียงแต่ใส่ ใส่ปากใส่ท้องเท่านั้น นอกนั้นเหลือแหล่ไว้ ในบ้านในเรือนจนไม่มีที่เก็บ มาสะสมไว้ ถึงมีเงินมีทองเท่าไหร่ก็ตามตั้งหมื่นตั้งตั้งล้านตั้งโกดเอาเถอะ ก็บำรุงอาหารนั่นแหละ ก็ไปใจทั้งไปชาติทั้งสี่เนี่ย แต่อันนั้นมัน รักษาง่ายหน่อย เอาฝากธนาคารก็หมดเรื่อง เอา สมุดสักใบหนึ่งสมุดสักเล่มหนึ่งไว้กระเป๋าแล้วก็แล้วกัน มันง่ายหน่อย ในผลที่สุดก็อันเดียวกันนั่นแหละปัจจัยชาติทั้งสี่นะ ผ้าผ่อนเครื่องนุ่ง สารพัดทุกอย่าง ไม่ทราบว่ากี่ชุดกี่ชุดอะ ใส่สักสองหนสามหนแล้วก็ทิ้ง ตอนใหม่ชุดใหม่ บ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยก็ ง่ายโตและโหฐาน แต่ที่อยู่แค่นิดเดียว ก็นอนมดหัวมดตีนนั่น อันที่อยู่แท้ๆ มันทำไว้มากมาย ยกยาแดงต่างหามาสะสมใจเป็นตู้เป็นตู้ไว้ แต่ในผลที่สุด ก็ฉันเฉพาะ วันหนึ่งวันหนึ่งที่เรา มีการเจ็บป่วยแล้วไปฉัน ของสะสมอันนี้กองไปเทินท่านเธออยู่นั้น เป็นของใครแล้วกัน เราเข้าใจว่าของเรา ให้ผลที่สุด เมื่อระดับสูญนะหายหมดของนั้น ไม่ทราบเป็นของใครก็ไม่ทราบ ถึงเป็นของคนอื่นต่อไปก็เหมือนกับเรานะ คนนั้นตายแล้วก็หายหมดเหมือนกัน เป็นแต่เพียงอาศัยเฉยๆนี่หรอก ไม่ใช่ของจริงของจังอะไร เรียกว่าปัจจัยเป็นเครื่องอาศัย อย่าไปถือเป็นจริงเป็นจังเลย ถ้าถือเป็นจริงเป็นจังแล้ว เข้าใจว่าของตนจริงๆแล้วล่ะ ติดแหงถือเพียงแค่นั้น ทำอะไรไม่ได้ จะทำการทำงานอะไรก็ติดแต่เพียงแค่นั้นนะ จะทำสมาธิภาวนาก็ติดแต่เพียงแค่นั้นนะ ไม่รู้ล่วงไปได้ ถ้าหากเราเข้าใจเป็นจริงอย่างนี้แล้ว เรารู้เรื่องว่าอ๋อมันไม่ใช่ของเราหรอก ร่างกายก็ไม่ใช่ของเราของภายนอกที่ว่ามันนั่นก็ไม่ใช่ของเรา เป็นเครื่องอาศัยเฉยๆ มันก็หมดกังวล ไม่มีกังวลเกี่ยวข้อง พระพุทธเจ้าท่านก็อาศัยเหมือนกัน สาวกทั้งหลายก็อาศัยเหมือนกัน อนาถบิณฑีสมัยก่อนๆก็มีเงินมีทองมากมายนาวิสาขาก็มีมากมาย ก็อาศัยเหมือนกัน แต่ทำไม ท่านจึงสละปล่อยวางได้ ก็เพราะเห็นอย่างนี้แหละ เห็นตามเป็นจริงอย่างนี้แหละ ว่าสิ่งทั้งหลายแล้วนั้นไม่ใช่ของเราทั้งหมด นี่แหละเรียนกรรมฐาน หัดกรรมฐานหัดเบื้องต้นอย่างนี้แหละ คือหัด ที่กายของเรา เอากายเป็นที่ตั้ง พิจารณากายนี่แหละ ใจเป็นคน เป็นคนเป็นผู้ตั้งตั้งไว้ที่ลมหายใจเข้าออก ถ้าไม่มีกายก็ไม่มีลมหายใจ มีกายก็มีลมหายใจเข้าออก ให้เห็นใจของเรา ใจคือผู้ผู้ที่ตั้ง ไอ้ผู้ที่ตั้งอยู่นั่นน่ะใจ ตั้งอยู่ในกายนะอันนั้นเรียกว่าใจ ใจคือตัวกลาง ตัวของกลางนั้นที่ มันไม่ดีไม่ชั่วไม่มีหยาบมีละเอียด ตัวกลางกลางตัวนั้นฮะ จิตคือผู้คิดผู้นึกผู้ส่งสาย สัญญาอารมณ์ ที่เราวิ่งว่อนในเดี๋ยวนี้ก็เพราะจิตนั่นแหละ ส่งสายไปก็เพราะจิตนั่นแหละ สุขทุกข์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจิตทั้งนั้น เป็นคน ไปไปอยู่ ในอาการสามอาการขันธ์ห้านะ ถ้าห่างก็ใจแพ้แล้วเฉยเลย ไม่มี ไม่มีคิดมีนึกมีมีส่งมีสาย จับตัวใจนั่นให้ได้ จับตัวใจได้ก็สบาย ลองคิดดูมันจะสบายไหม ที่มันวิ่งว่อนคิดนึกส่งสายโทมนัสขัดแค้นน้อยอกน้อยใจ คือมันคิดอะนะคือมันส่งมันสายมันไป นึกไปปรุงไปแต่ง นั่นน่ะ คราวนี้ทำเข้ามาให้ใจคราวนี้ วางกลางเฉย มันก็ไม่มีจริง มันจะสุขไหมล่ะ ก็ลองทำลองดูสิ บอกว่าจะทุกข์ทุกข์ทุกข์ อยากจะได้สุขแต่ไม่ทำสุขสักที ทำมันสุขขึ้นมาสิ ยังได้ชื่อว่าเรารักตน เราไม่รักตนก็ไป เอาไปไว้ในทุกข์นั้นหมด โทมนัสน้อยใจต่างๆเข้าใจว่าเป็นทุกข์ เข้าใจว่าเป็นสุขเข้าใจว่าเป็นของดี เลยไปอยู่กับนู่นอ่ะ มันความวางเฉยนะ ไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งความวางวางกลางนั้นไม่ไม่มีอดีตอนาคต เลยเอาไม่เอาอันนั้น ถ้าหากรู้ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวใจนะ วางเฉยนะมันก็สบายนะ นี่จะอธิบายถึงเรื่อง ต้นตอของ สมาธิภาวนาต้องเอาตรงนี้ หัดตรงนี้ให้ได้จำตรงนี้ให้ถูก จำตรงนี้ให้ได้ หัดตรงนี้ให้ถูก นั่งภาวนา ฟังเทศแล้วนั่งภาวนา เราต้องเรียกว่าเทศ แล้วตอนนี้นั่งภาวนาเรียกว่าธรรม เรียกว่าฟังธรรม อันนั้นเป็นฟังเทศ ทำให้มันถูกต้องตามที่อธิบายฟัง นั่นเรียกว่าทำทำตามนั่นเอง ได้มากได้น้อยเท่าใดก็ทำ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ทำ ท่านไม่สอนให้ฟังเฉยๆหรอก ได้อะไรนิดๆหน่อยๆก็ตามเถอะ ขอให้ทำให้ได้จริงๆจังๆเป็นมาถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ฟังแล้วไม่ทำ ทอดทิ้งเสีย หรือนานๆเนี่ยค่อยทำลืม การหัดสมาธิการฟังเทศน์แล้วหัดสมาธิภาวนา ทำตามมันจะไม่ลืมไม่หลง เอาปัจจุบันนั่นแหละเอาร้อนๆนั่นแหละ ไม่หลงไม่ลืมดี ให้ตั้งสติกำหนดจิต เอาพุทโธนั้นเป็นอารมณ์ เอาอานาปานสติเป็นอารมณ์ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนั้นอธิบายให้ฟังมาแล้วนะ อันนี้เรียกว่าทำตาม ทำตามคำสอนที่อธิบายให้ฟัง จึงเรียกว่าทำฟังธรรม จนกระทั่งจิตแน่วแน่ลงเป็นอันหนึ่งอันเดียว เรียกว่าสมาธิ จิตแน่วแน่อันเดียวนั้นเรียกว่าสมาธิ สมาธินี้นั่น ใช้กันส่วนมาก ของภายนอกก็ใช้สมาธิ ถ้าใช้สมาธิได้ ได้ประโยชน์มาก อย่างการทำงานต่างๆจิตแน่วแน่ในอารมณ์เดียวทำสิ่งเดียว ไม่ได้วอกแวกไปที่ไหน ย่อมสำเร็จงานนั้น ถ้าให้มันแน่วแน่ในอันเดียว ส่งโน่นส่งนี้จับจุดนั่นนี่อะไรต่างๆได้ผลน้อยหรืออาจจะพลาดพลั้งไม่ได้ทำเสียอีก หัดสมาธินี่หัด ให้จิตแน่วแน่ในอารมณ์เดียวจะเอาอะไรก็เอา อย่างว่า อานาปานสติเอาเดียวเท่านั้นน่ะ ไม่เอาอื่นไกล ใครจะว่าอะไร ว่าดีแสนดีก็ไม่เอา เมื่อจิต แน่วแน่ในอารมณ์เดียวแล้ว ให้วางเสีย ถึง ไม่วางมันวางเองหรอกคันถ้าจิตรวมแล้ว จิตมันของอันเดียวนี่ ถ้าพิจารณาลมหายใจเขาออกมันก็จะเป็นมันก็อยู่แต่ลมหายใจนั่นนี่ อันที่มันแวบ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 นั้น มันอาการของจิตออกไปเฉยเนี่ยมันไม่ใช่หลายอันนะจิตไม่ใช่หลายตัวตัวเดียวเท่านั้นน่ะ แต่มันวุบแวบวุบแวบออกไปนั่น มันอยากจะออกไป มันออกไปเที่ยว เราคุมให้อยู่ในพุทโธหรือในอานาปานสติ มันไม่อยากอยู่คือมันเคยชินไปแล้ว แต่ไหนแต่ไรมาแล้วไม่เคยฝึกหัด ตั้งแต่หนุ่มจนแก่จนเฒ่าก็ไม่เคยฝึกหัด มีแต่ส่งสายไปตามอาการ สิ่งทั้งปวงหมด รอบโลก เข้าใจว่าตนมีปัญญากว้างขวาง เข้าตนเข้าใจตนฉลาดเฉียบแหลม แท้ที่จริงก็ไม่ใช่ปัญญา มันฟุ้งซ่าน ความที่จิตดูแน่วแน่นี่สิ ความเห็นจิตแน่วแน่ความจิตตั้งมั่นอยู่นี่นี่ ปัญญาแล้วมันลึกแลกมันมันละเอียดนะปัญญานั้น ใครจะทำได้อย่างนั้น ทั้งร้อยทั้งพันก็ได้กี่ได้กี่คน อันนั้นที่ปัญญาละเอียดลึกซึ้ง ให้เข้าถึงอันเดียวอารมณ์เดียว มันปล่อยวางแล้ว มันปล่อยวางคำบริกรรมมันเสีย ให้จับเอาผู้ที่ รู้นะผู้ที่คิดผู้ที่นึกนะผู้ที่ส่งผู้ที่คิดนึกว่า มันส่งมันสายอะไรต่างๆผู้รู้อันหนึ่งไหม ผู้รู้อันหนึ่งผู้คิดผู้นึกอันหนึ่ง แต่มันก็พร้อมกันนั่นแหละคิดนึกไปแล้วมัน มันส่งสายไปภายนอก อันที่รู้จักว่าผู้คิดผู้นึกกันนะ ผู้นั้นให้จับผู้นั้น ถ้าหากจับผู้นั้นถูก ความคิดนึกมันก็หายหมด เมื่อยังเหลือแต่ผู้รู้ นั่นแหละ เรียกว่าเป็นสมาธิแล้วนะ เราจะไม่เกิดปัญญาวิชาได้กว้างขวางก็ตามเถอะ คอยรู้ว่าจิตคิดนึกแล้วก็แล้วกัน สงสัยไปก็แล้วกัน โลภโมโลภโมโทสันด้วยประการต่างๆ กิเลสทั้งหลายทั้งปวงหมด ให้รู้ว่ากิเลส ให้รู้ตัวกิเลส แล้วก็จับว่าตัวผู้รู้นั้นได้ เรียกว่าหัดสมาธิภาวนาเป็นแล้ว ตอนนี้แหละ ตั้งใจทำภาวนา ตั้งใจทำความสงบ ความสงบ จากอารมณ์ทั้งปวงหมดไม่มีอารมณ์อะไรห่วงใยในตัว ลองคิดดูว่า มันจะเป็นยังไงใจนะ ความคิดส่งสายไม่มีอะไรละคือสังขารภายใน เรียกว่าสังขารคือใจ ไม่คิดไปมาไม่คิดส่งไปบ้านไปช่องไม่คิดถึงลูกถึงหลานไม่คิดถึงการงานอะไรหมด เวลานี้คิดแล้วเราก็ไม่ได้ทำหรอก อย่าไปคิดเลย เวลาจะคิดยังถมเท นอกจากนี้ยังก็ไปคิด เวลานี้ไม่คิดอะไรทั้งหมด เมื่อไม่คิดมันยังเหลืออะไรกัน ตัวใจมันก็ยังเหลือได้ใจอ่ะสิ มันเหลือได้ใจมันก็เป็นธรรมนั่นเองนะ ธรรมที่ใจนั่นแหละ ของเป็นกลางของว่างๆนั่น อันนั้นแหละตัวตัวธรรมะ เหตุนั้นเรา เมื่อจะทำความสงบ ก่อนที่จะทำความสงบ ถ้ายังจิตยังไม่สงบก็อบรมด้วยการ ปฏิกรรม